อย่าไปกระแนะกระแหนแล้วไปเปรียบเทียบคนอื่นเขา และนิสัยแบบเนี้ย ปกตินี่นะมันก็แย่พอใจอยู่แล้ววันนี้ทำให้สังคมก็คิดไงว่าโอ้ประ, ประเภทแบบไหนเนี่ย เกียรติยศศักดิ์ศรีมันอยู่ตรงไหนเหรอ ทั้งๆที่ผ่านองค์กรนะครับที่ก็จะบอกว่าเป็นเกียรติศักดิ์ศรีของคนทั้งประเทศมาแบบเนี้ย และวันนี้นะครับเป็นผู้นำของประเทศแต่พฤติกรรมหรือการกระทำเนี่ย โดยเฉพาะกรณีของการพูดว่าอโหสิกรรมปูคือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะเป็นเหน็บนู่นนี่นั่น ถามเหอะนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะ เป็นนักการเมืองสี่สิบเก้าวันเนี่ยนะก็เป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ทั้งๆที่ถูกเยาะเย้ยถากถางสารพัด และการเป็นนายกรัฐมนตรีของเขาเนี่ย วุฒิภาวะนี่มันต่างกันเหลือเกินนะต่างกันมากเลยอ่ะ เขาเจอสารพัดยิ่งกว่านี้อีก แต่เขาสามารถยืนหยัดได้ สังคมมองเห็นนะครับความมีมานะความมีความอดทนวุฒิภาวะของเขาเนี่ยนะ ไปวัดอะไรกับเขาไม่ได้เลย สารพัดที่ประโคนประเคนใส่เข้าไปเนี่ยนะ เยอะแยะไปหมด แต่เขาไม่เคยนะมาต่อล้อต่อเถียงมากระทบกระเทียบนั่นเขาเป็นผู้หญิง ซึ่งโดยนิสัยผู้หญิงก็ควรจะเป็นแบบนั้นแต่นี่ตัวเองเป็นผู้ชาย คือจะทำอะไรไม่มีใครเขาว่าหรอกเพราะวันนี้สังคมเขาให้คำตอบไปหมดแล้ว โอ้โหอโหสิกรรมนู่นนี่นั่นถามว่าที่ทำไปเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมาบ้างอ่ะผมถามจริงๆอ่ะ แม้ไอ้ทีมงานนี่นะ ไอ้ที่อยู่รอบตัวนี่น่าตบกระบาลจริงๆ ไม่รู้จ้างกันมาได้ยังไงฮะไม่ใช่วิธีพูดเอ่ยวิธีทำหน้าที่นู่นนี่นั่นสารพัด คือมันไม่ได้เข้าตรงเข้าตาอะไรเลยมีแต่สร้างความนะครับไม่ชอบทำให้กับตัวเอง กับการสัญจรไปนะครับนะครับ ที่เกิดขึ้น นี่ฮะ วันนี้นี่นะ ต้องตอบชาวบ้านเขาให้ดี ประเทศที่มันอยู่ในสถานการณ์ของวิกฤตเศรษฐกิจเรื้อรัง ตั้งแต่ตัวเองเข้ามารัฐประหาร ปัญหาต่างๆที่ผ่านมาภัยธรรมชาติน้ำท่วมฝนแล้งซ้ำเติมหนักหน่วง นี่เดี๋ยวดูเหอะเดี๋ยวดูน้ำเหอะ ก้อนล่าสุดนี่นะ นี่ถึงพิษณุโลกไปแล้ว เดี๋ยวก็จะมาถึงฮะ และมากกว่านั้นเนี่ยนะที่มามาแล้วนี่แล้วก็ต้องต้องมาอีก โดยเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจ ที่วันนี้นะภาษาไทยๆนะเหมือนอยู่ในห้องดับจิตนะ จะต้องกู้กู้แล้วก็จะต้องกู้นั่นล่าสุดเนี่ยสองแสนกว่าล้าน เอามายื้อลมหายใจประเทศและประชาชนถามว่าสามัญสำนึก รู้ดีรู้ชั่วรู้ชอบ วันนี้มันควรจะต้องรอบคอบในการใช้เงินจัดความสำคัญก่อนหลังแต่ท่ามกลางประเทศหมดเงินหนี้ท่วมธุรกิจล้มละลายชาวบ้านทุกข์ยากแสนเข็ญรัฐบาลโดยกองทัพกลับเอาเงินมหาศาล สองหมื่น กว่าล้านเอาไปซื้อเรือดำน้ำถามสวรรค์ยันนรกก็ไม่มีใครก็ยอมรับได้กับเรื่องต่างๆเหล่านี้ นี่ มันเป็นอย่างนั้นนี่คือเรื่องหนึ่ง ที่วันนี้คงจะไม่ได้พูดคงจะไม่พูดในวันพรุ่งนี้ส่วนอีกเรื่อง นักการเมืองพรรคการเมืองสัญญาใครรับปากกับประชาชนนะครับในตอนหาเสียง วันนี้คิดกันเอาเองให้ดีก็แล้วกัน ที่บอกไม่หนุนสืบทอดอำนาจ และสุดท้ายเป็นไงกลืนนะนู่นนะฮะกลืนน้ำบ้วนปากนะครับยอมศิโรราบเพื่อได้ร่วมกับรัฐบาลและหักหลังทรยศกับประชาชน แล้วล่าสุดนะครับวันนี้ถูกนักเรียนนิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่เข้ามาทวงสัญญาวันนี้ร้อนก้นกันไปหมด รีบกูจริงกูจริงกูจอนะครับ เกาะขบวนนะครับของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ วันนี้ขนาดโจรมันยังกลับใจได้ประสาอะไรกับผู้ทรงเกียรติในสภาไม่รู้นะครับว่ามันมีเกียรติหรือเปล่าบางคนเนี่ย สมควรนะครับตั้งใจและจริงใจเพราะวันนี้สังคมประชาชนเข้าดูออกหมดใครมันตอแหลใครมันจริงใจและใครมันตั้งใจที่จะทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติ วันนี้เดี๋ยวก็รู้เองนะครับว่ามันคืออะไรกันบ้าง นี่ฮะ แต่ในขณะเดียวกัน อย่างที่ผมนะครับพูดไปเสมอๆกับเรื่องราวต่างๆแทนนะครับที่จะไปคิดนะครับว่าจะหาทางทำอย่างไรนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตทำอย่างไรนะครับจะแก้ไขปัญหาของประเทศไปได้ นี่ฮะวันนี้ไฟเขียวต่ออายุพรกฉุกเฉินเป็นครั้งที่ห้าอีกหนึ่งเดือนตลอดเดือนกันยายน วันนี้สังคมเขามองออกกันไปหมดผมบอกนะมึงต่อไปเลยทั้งปีทั้งชาติ เนี่ย มึงบริหารประเทศไปกับพรกฉุกเฉินเลยอุ้มกันไปเลยสารพัดถามว่าวันนี้สังคมเขาคิดอะไรวันนี้เขาไม่มองเขาไม่สนใจแล้วจะไปบอกเขามีเบื้องหลังนะครับจากนู่นนี่นั่นอะไรไม่ใช่หรอกครับเพราะการปฏิบัติที่ผ่านมา การบริหารที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นนะครับปัญหาความเหลื่อมล้ำเอ่ยเศรษฐกิจย่ำแย่เอ่ย มันความไม่มีมันไม่มีบรรทัดฐานเอ่ยการทุจริตคอร์รัปชันนี่ต่างๆนี่แหละคือคือเบื้องหลังอะ เบื้องหลังที่เกิดกลุ่มกระบวนการไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาประชาชนที่เขาต้องการปลดแอกประเทศ แต่วันนี้ฮะ ไฟเขียวนะครับต่อพรกฉุกเฉินเป็นครั้งที่ห้าอีกหนึ่งเดือนตลอดเดือนกันยายน นู่นฮะเอาไปตุลาเลยเอาไปนู่นเลย สิ้นปีไปเลย เนี่ยมติคณะรัฐมนตรีสัญจร เขาเห็นพ้องสบคต่ออายุพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน ผมถามแน่ว่าประเทศเนี่ย ในสถานการณ์แบบนี้ไปดูดิ นี่ได้ข่าวว่า สายการบินอะไรอะ ลดพนักงานไปอีกแล้ว บริษัทอะไรนะเลิกจ้างพนักงานไปอีกแล้ว แม้แต่กระทั่งผู้ทำธุรกิจนี่นะก็ทำนะทั้งปีทั้งชาติ วันนี้เขาต้องล้มละลาย เลิกไปโดยปริยาย มันเกิดขึ้นเพราะอะไรอ่ะเพราะการทำมาหากินนี่นะมันไม่เอื้อ มันไม่เอื้ออำนวย เพราะกฎกติกานะครับเงื่อนไขนู่นนี่นั่นสารพัดที่มันกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ย โควิดนี่นะ บางทีนี่นะเราก็อดคิดไม่ได้ว่าเฮ้ยตกลงเนี่ย มันมีจริงหรือไม่มีจริง ไอ้ที่ออกข่าวมาทีไรปั๊บนี่นะต่อพรกฉุกเฉินทันที และถามว่า รักษาแต่อำนาจและผลประโยชน์ตัวเองแต่ในขณะเดียวกันประชาชนผู้ทำธุรกิจทั้งหลายเนี่ย เขามีผลกระทบจากมาตรการเรื่องนี้อย่างไรอ่ะ ใช่ไหม ต่างประเทศเข้าไม่ได้นู่นนั่นมันต้องเอาความจริงมาพูดมาคุยกัน ไม่ใช่เอาตัวเองอยู่รอดแต่ประชาชนมันไม่รอด ธุรกิจเขามันก็ไม่รอดอย่างเนี้ย ไปดูในมาตรการที่เป็นอยู่ไม่เคยพบเคยเห็นถามว่าวันนี้จะอยู่กับสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างนี้กันไปเหรอ นี่ คือข่าวคนไทยกลับจากประเทศ อยู่ในระบบการกักตัวสิบสี่วันครบแล้วกลับบ้าน ต่อมาพบผู้ป่วยด้วยไวรัสอีกครั้งเป็นจำนวนสองคนและต้องกลับเข้าบ้านมารับการรักษาอีกครั้งหนึ่ง นี่คือจู่ๆข่าวนะครับที่มันออกมา มันจึงเกิดความวิตกกังวลอย่างกว้างขวางครับว่าเอ๊ะการแพร่ระบาด รอบสองตามคำขู่ของคณะหมอโควิดที่ขู่กันตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ย ถามว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ในที่สุดนี่นะมันก็มีการแถลงข่าว ว่าไม่ใช่การแพร่ระบาดรอบสอง นี่ฮะ บอกไม่ใช่การแพร่ระบาดรอบสองแต่ก็ยอมรับว่าเป็นคนไทยที่กลับจากต่างประเทศ แล้วก็อยู่ในระบบกักตรวจครบกำหนดแล้วก็กลับบ้านต่อมาก็ป่วยขึ้นมาใหม่แล้วก็ต้องเข้ามารับการรักษาจึงต้องตามหาผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยนี้สองรายกันจ้าละหวั่นไปหมดเพราะว่าเกรงจะมีการแพร่เชื้อขึ้นในประเทศไทย นี่ข่าวมันมาเกิดก่อนนะครับจะต่อพรกฉุกเฉิน ในขณะเดียวกันเนี่ยนะมันมีการเปิดประเด็นขึ้นมา ว่าเอ๊ะมันจะต้องต่ออายุ การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินต่อกันไปอีกหนึ่งเดือนหรือ คือตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบกันยาสองห้าหกสามเนี่ย มันก็ทำให้การใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยวันนี้มันก็ยาวนานมากที่สุดสำหรับพื้นที่ทั่วประเทศ นี่ไง วันนี้เกิดการงุนงงสงสัยกันไปทั่ว ว่าเอ๊ะในเมื่อประเทศไทยไม่มีการแพร่ระบาดภายในประเทศนี่นะนานแล้วเนี่ย ฉะนั้นไอ้ความฉุกเฉินเนี่ย ทำไมเหรอมันถึงไม่ไม่หมดสิ้นกันไปสักที ฮะ มันไม่หมดสิ้นกันไปสักที นี่ไงมันเป็นที่กังขาว่าไอ้ข่าวการติดเชื้อ โควิด มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเองตามโดยธรรมชาติหรือว่ามันเกิดโดยบังเอิญหรือมันมีใครจงใจจะให้มันเกิดหรือเปล่า นี่ไงไอ้ข้อสุดท้ายนี่สำคัญไงสังคมเขาคิดเขาอ่านเขาถามเขาคลางแคลง มันมีใครจงใจให้เกิดขึ้นไหม กับไอ้ข่าวต่างๆเหล่านี้ ถามว่าเพื่ออะไรอ่ะ อ้าวมันจะได้ใช้ไง โดยเพราะข้ออ้างในการขยายการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินแล้วถ้าเมื่อไหร่เนี่ยนะ ที่ไอ้ความเชื่อถือลดน้อยถอยลงแล้วเนี่ยนะไอ้ความสงสัยนั้นเนี่ยมันอาจจะมากขึ้นเป็นทวีคูณขึ้นทวีคูณขึ้น นั่นแหละครับทันทีมีการเปิดข่าวนะครับว่าจะมีการต่ออายุสถานการณ์ฉุกเฉินโอ้โหคนจำนวนมากต่างลำพึงลำพันขึ้นในใจว่าเฮ้ย กูว่าแล้วไงเอาอีกแล้ว นั่นเพราะอะไรเขาคิดเขาพูดเหมือนกันหมดเพราะก่อนจะพรกฉุกเฉินปั๊บมันจะต้องมีข่าวต่างๆเหล่านี้นะขึ้นมาทุกทีและสุดท้ายเป็นไงพรกฉุกเฉินต่ออีกเดือนจนประชาชนก็บอกนั่นไง เอาอีกแล้วไงกูว่าแล้วไงอย่างที่มันปรากฏตามโซเชียลมีเดียและสื่อมวลชนทั่วไปอยู่ในขณะนี้ นี่ฮะมันเป็นการสะท้อนให้เห็นไง ถึงความเชื่อมั่น ว่าเป็นยังไงแนวทางความเชื่อของประชาชนเป็นไปในลักษณะใดนั่นหมายความว่าความกังขาสงสัยวันนี้มันขยายตัวออกไปอย่างกว้างขวางกว่าทุกระยะที่ผ่านมาแล้ว นี่นะครับ ประกอบทั้งก่อนหน้านี้ นั่นเขาก็มีผู้บริหารคนสำคัญในสบคเนี่ย